มีด้วยกันโย5 คัน คันไหนจะเป็นลำดับที่สุดท้าย สันธานสินทุประสิทธิ์ไปอีกแล้วห่างเพื่อนไปอีกแล้ว นะครับ เปลี่ยนจาก601มาเป็น54เบอร์90เดินทางมาจาก ต่อเขตแดนลาว อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบล นะครับต่อกับเขมร <laughs> 3ประเทศเลยประเทศไทยลาวเขมรนะครับเบอร์90เลยไปสุดท้าย ออกไป <laughs> 90แซงไปแล้ว อ้าวเป็นไรไม่เป็นไรอ้าวช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยยกด้วย